J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพบกันในคาบชั่วโมงการบ้านนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับการบ้านของเราในวันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับการบ้านของเราในวันนี้กันเลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือหัดอ่านเขียนกอไก่เล่มนี้ขึ้นมาได้เลยสำหรับหนังสือหัดอ่านเขียนกอไก่นะคะเขาจะเป็นเล่มสีขาวมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เจอหรือยังคะ ค่ะถ้าเจอแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยนะคะสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่สามสิบหกนั่นเองหน้าที่สามสิบหกนะคะจะมีเลขสามสิบหกไทยนะคะอยู่ด้านล่างตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ สำหรับเลขสามสิบหกจะมีสามนำหกเลขสามจะอยู่ด้านหน้าเลขหกจะอยู่ด้านหลังนะคะ เจอหรือยังคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสังเกตดูรูปภาพที่อยู่ด้านบนนะคะรูปภาพที่อยู่ด้านบนรูปภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพเรือนั่นเองนะคะค่ะทีนี้พยัญชนะที่อยู่ด้านล่างรูปภาพเรือนะคะก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวรอเรือนั่นเองนะคะค่ะคำที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะเขาเขียนว่ารอเรือแล่นไวนะคะค่ะซึ่งพยัญชนะตัวรอเรือนะคะเขาจะอ่านออกเสียงรอนะคะ รอเรือรอสำหรับรอเรือนะคะเวลาที่เราอ่านออกเสียงหรือว่าเราอ่านรอเรือนะคะเราจะต้องอ่านกระดกลิ้นด้วยนะคะรอเรือรอนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนตามรอยปะพยัญชนะตัวรอเรือรอกันเลยนะคะ อ่าเวลาที่เราเขียนตามรอยปะเราจะต้องเริ่มจากการม้วนหัววงกลมกันก่อนนะคะ ลากตรงขึ้นไป โค้งไปด้านหน้าโค้งขึ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะม้วนหัววงกลม ลากตรงขึ้นไป โค้งไปด้านหน้าโค้งขึ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ตัวต่อมาค่ะ ม้วนหัววงกลม ลากตรงขึ้นไป โค้งไปด้านหน้า โค้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ม้วนหัววงกลม ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหน้า โค้งขึ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ตัวสุดท้ายของบรรทัดที่หนึ่งนะคะ ม้วนหัววงกลม ลากตรงขึ้นไป โค้งไปด้านหน้า โค้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพยัญชนะตัวรอเรือรอนะคะครูเฟื่องก็ได้เขียนให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งบรรทัดสำหรับบรรทัดที่สองครูเฟื่องจะให้เด็กๆได้เขียนด้วยตนเองให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับการเขียนตามรอยปะนะคะครูเฟื่องอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าครูเฟื่องใช้เมาส์หรือว่าคอมพิวเตอร์ในการเขียนนะคะ ก็อาจจะควบคุมดินสอยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆใช้เป็นดินสอเด็กๆเขียนให้สวยๆกว่าของครูเฟื่องเลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ หน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะจะมีเลขสามสิบเจ็ดไทยนะคะ อยู่ด้านล่างตรงกลางตรงนี้เลย สำหรับเลขสามสิบเจ็ดนะคะจะมีสามนำเจ็ดนะคะ เลขสามจะอยู่ด้านหน้า เลขเจ็ดจะอยู่ด้านหลังนะคะ อ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะ รูปภาพที่อยู่ด้านบนนะคะ จะเป็นรูปภาพลิงนั่นเองนะคะ ซึ่งพยัญชนะที่อยู่ด้านล่างรูปภาพลิงนะคะ ก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวลอลิงนั่นเองนะคะ ค่ะคำที่อยู่ด้านล่างนะคะ เขาเขียนว่าลอลิงซุกซนนะคะ ค่ะสำหรับพยัญชนะตัวลอลิงนะคะ เขาจะอ่านออกเสียงลอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาเราอ่านตัวลอลิงนะคะ เราไม่อ่านกระดกลิ้นเหมือนตัวรอเรือนะคะ อ่าลอลิงออกเสียงลอนะคะ ลอลิงลอ อ่าทีนี้ต่อไปเราก็จะมาเขียนตามรอยปะพยัญชนะตัวลอลิงลอกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวที่หนึ่งเลย วิธีการเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มจากการม้วนหัววงกลมก่อนนะคะ ม้วนหัววงกลม ลากโค้งไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ตัวต่อมา ม้วนหัววงกลม โค้งขึ้นไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นไป โค้งไปด้านหน้าแบบนี้เลย ม้วนหัววงกลม โค้งขึ้นไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ม้วนหัววงกลม โค้งขึ้นไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหน้า ม้วนหัววงกลม โค้งขึ้นไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหน้า แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับพยัญชนะตัวลอลิงลอนะคะครูเฟิ่งก็ได้เขียนเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งบรรทัด เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับบรรทัดที่สองครูเฟิ่งก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้เขียนด้วยตนเองให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะแล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิ่งจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่สามสิบแปดนั่นเอง หน้าที่สามสิบแปดนะคะ จะมีเลขสามสิบแปดไทยนะคะ อยู่ด้านล่างตรงกลางตรงนี้เลย สำหรับเลขสามสิบแปดนะคะ จะมีสามนำแปดนะคะ เลขสามจะอยู่ด้านหน้า เลขแปดจะอยู่ด้านหลังนะคะ เจอหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ เราก็จะมาดูรูปภาพที่อยู่ด้านบนตรงนี้เลยสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะ ก็คือรูปภาพแหวนนั่นเองนะคะ ซึ่งพยัญชนะตัวที่อยู่ด้านล่างรูปภาพแหวนนะคะ ก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัววแหวนนั่นเองนะคะ ค่ะคำที่อยู่ด้านล่างนะคะ เขาเขียนว่าวแหวนวาวตา ค่ะทีนี้นะคะสำหรับพยัญชนะตัววแหวนนะคะ เขาจะอ่านออกเสียงวค่ะ วแหวนว อ่าทีนี้ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนตามรอยปะพยัญชนะตัววแหวนวเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่ะเริ่มจากการม้วนหัววงกลม ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งมาด้านหน้า ม้วนหัววงกลม ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งมาด้านหน้า ม้วนหัววงกลม ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งมาด้านหน้า ม้วนหัววงกลม ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งมาด้านหน้า ตัวสุดท้าย ม้วนหัววงกลม ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งมาด้านหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพยัญชนะตัววแหวนวนะคะครูเฟิ่งก็ได้เขียนให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งบรรทัดเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับบรรทัดที่สองให้เด็กๆเขียนให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะทีนี้ก็จะไปหน้าสุดท้ายของเราในวันนี้กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับหน้าสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาที่หน้า สามสิบเก้า ได้เลยนะคะสำหรับหน้า สามสิบเก้า นะคะ จะมีเลข สามสิบเก้า ไทยนะคะ อยู่ด้านล่างตรงกลางตรงนี้เลย สำหรับเลข สามสิบเก้า ก็จะมี สามนำเก้า เลข สาม จะอยู่ด้านหน้า เลข เก้า จะอยู่ด้านหลังนะคะ อ่าทีนี้สำหรับหน้านี้นะคะ รูปภาพที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ จะเป็นรูปภาพศาลานั่นเองนะคะ ซึ่งพยัญชนะที่อยู่ด้านล่างรูปภาพศาลานะคะ จะต้องเป็นพยัญชนะตัวสอศาลานั่นเองนะคะ ค่ะแล้วเขาก็จะมีคำที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาเขียนว่าสอศาลาข้างถนน อ่าทีนี้สำหรับพยัญชนะตัวสอศาลานะคะ เขาจะอ่านออกเสียงสอค่ะ สอศาลาสอ ค่ะทีนี้เราก็จะมาเขียนตามรอยปะพยัญชนะตัวสอศาลาสอกันเลยนะคะ อ่าเหมือนเดิมเลยสำหรับตัวที่หนึ่งเขาเขียนให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆไม่ต้องไปเขียนซ้ำนะคะ เราจะมาเริ่มเขียนจากตัวนี้กันเลยนะคะ วิธีการเขียนพยัญชนะเหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มจากการม้วนหัววงกลมกันก่อนนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะสำหรับพยัญชนะตัวสอสลาสอเขาจะม้วนหัวเข้าข้างในตรงนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องม้วนหัวให้ถูกด้านด้วยนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะสำหรับวิธีการม้วนหัวนะคะ ม้วนหัววงกลม ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหลัง ลากตรงลงมา จากนั้นให้ยกดินสอนะคะ แล้วสอศาลาเขาจะมีหางขึ้นไปด้านบน เราก็จะมาเติมหางให้เขาแบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ม้วนหัววงกลม ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหลัง ลากตรงลงมาด้านล่าง ยกดินสอ เติมหางให้เขาแบบนี้เลย ม้วนหัววงกลม ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหลัง ลากตรงลงมา ยกดินสอ เติมหางด้วยการลากเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ม้วนหัววงกลม ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหลัง ลากตรงลงมา เติมหางให้เขาค่ะ ตัวสุดท้ายสำหรับบรรทัดที่หนึ่งนะคะ ม้วนหัววงกลม ลากเฉียงลงมาด้านหน้า ลากตรงขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหลัง ลากตรงลงมา ยกหนอ เติมหางให้เขาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับพยัญชนะตัวสอศาลาสอนะคะ ค่ะและสำหรับบรรทัดที่สองเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้เด็กเขียนให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะและถ้าเด็กนะคะเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพการบ้านส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ